เสร็จเรียบร้อยครับโครงการ โคกหนองนาโมเดล บ่อกลม หอคณา โค้งเว้า ให้มัน อ่อนช้อย โค้งนิดนึง ลึกประมาณสองเมตรประมาณเมตรห้าสิบ กว้างประมาณสามเมตรครับ ยาวประมาณ ยาวประมาณน่าจะหกสิบเจ็ดสิบเมตรได้ร้อยเมตร ถึงอยู่แปลงสอง แปลงนี้ห้าสิบแปดเมตร แปลงโน้นอีก เบ็ดเสร็จมันรวมประมาณเก้าสิบหกเมตร ความยาว ทำบ่าบ่าประมาณ เมตรห้าสิบ บางจุดก็หนึ่งเมตร ฝังท่อ เดี๋ยวก็ต่อ เก้าสิบงอขึ้น น้ำออก แล้วก็มีรูป หัวใจตรงโน้นนิดนึง โค้งเว้า งาม ขอบคุณครับ